สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางลาวพัฒนาเม็ดเดียว ไม่ได้สรุปนะคะพี่น้องแอดมินพูดผิดนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ เพราะแอดมินหลุดนะคะ งวดนี้นะคะ เอาคืนเนาะพี่น้องจ๋า เน้นๆเนาะงวดนี้นะคะสำหรับสายวิ่งก็จะมี 7 5 2 8 1 9 นะคะแอดมินให้เด่นไปที่ 9 กับ 7 นะคะ แต่แอดมินขอจับไปที่ 9 นะคะ ก็จะมี 90 นะคะ 91 92 93 94 95 96 97 98 99 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็น 98 95 91 96 แล้วก็จะเป็น 93 นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า